สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินกับเราคู่กัน
กินกับเราคู่กัน channel อ่ะแล้ววันนี้เราก็มีเมนู
channel
บ้านๆที่ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันคือเมนูอะไร
มันคือ น้ำพริกปลาทู แต่ทำแบบแห้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าคนอีสานเรียกแจ่วปลาทู
อืม
เพราะใส่ปลาร้าด้วย
ใช่ครับ
อืมก็คือน้ำพริกปลาทูใส่ปลาร้านั่นแหละเนาะเป็นแจ่วแล้วก็มาคู่กับ
หมูกรอบ
หมูกรอบทำเองจากหม้ออบลมร้อน
ใช่
ก็ทำเองก็ได้ประมาณนี้แหละแค่แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะเออ เนาะ
แล้วก็ผัก
แล้วก็ผักผักนี่สดหมดเลย มีทั้งอะไรนะผักสลงสลัดผักบ้านๆมีหมดอะวันเนี้ย
กิน ใช่ อันนี้เรียกกินโอ๊กหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจ
อืมใช่ใช่กินโอ๊กผักกาดไอ้ผักกาดหอมผักสลัดอะเนาะแล้วก็
ใช่ วันนี้มีมาเพิ่มเติมก็มีสองอย่างกระเจี๊ยบสดกับถั่วพูใช่แล้ว
กระเจี๊ยบ ถั่วพู อืม คือน้ำลายแบบ
หิวข้าวมาก
อ่า
เริ่มเลยไหม
พร้อมไหมยังอ่ะ
เริ่มเลยไหม
ข้าวเหนียวอยู่ไหนข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้โอ้กว่าจะหาได้แก้วแก้วแก้ว
อร่อย เนี่ย
โอ้แบบ มันเป็นอะไรที่แบบงงมากเหมือนขาดตลาดไงก็ไม่รู้เป๊ปซี่แม็ก
จริงเหรอ
เออสามสี่เซเว่นไม่มีเลยไปได้มาจากซีเจเนี่ย แป๊บ
แม่ก็ขอจานมาวาง สนใจไหม
ไม่ขอกินที่เคียงเลย
ได้เลย
ขอแบบ เปิบเลยวันนี้ จ้วงเข้าไป
โอ้ยสดชื่น
อ่า พี่แม็ก
สดชื่นมาก สุดยอดอ่ะ ขอวางข้างล่างนะครับเดี๋ยวตก
บาดคอบาดใจ
อ่ะ
อ่ะ
เริ่มได้
แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่ม
อ่ะ
ข้าวเหนียวก็ไม่ได้หุงเองนะ
ได้ค่ะ
ซื้อมาห่อห้าบาท
หน้าบ้าน
<laughs> เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะหุงเองทำไมมาเป็นห่อซื้อมาห้าบาทโอเค
ได้ เริ่มเลยไหม
เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะ
ได้เลยมาเดี๋ยวเขาหั่น
โอเค ลุย อืมหอม
เฮ้ย มันกรอบมากขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอ โอ้ไหนขอขอก่อนขอก่อน
เอามันนิ้ว
นี่ครับ
ชิมสิ
อืม
มันไม่น่าเชื่อ
กรอบกรอบอยู่แต่ยังไม่ถึงแบบที่สุดอ่ะมันต้องอีกสัก สักหน่อยนึง อืมอันนี้ก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆอยากกินไง
โอ้ยมัน มันหั่นไม่ได้อะมันต้องแบบเฉาะเหมือนร้านค้าอะว่ะ
เหรอ
เนี่ยเห็นไหม
โหตรงนี้กรอบอ่ะ
อย่างเงี้ย
อืมไม่อยากหยิบเลยเดี๋ยวนิ้วหาย โอ้โห อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
โอเค
โอเค ชิ้นหนึ่งไว้กันก่อน
อ่ะ
มา เพื่อให้ดูน่ากินขึ้น
เอามาเลย
อ่ะ
จัดไป
วางไว้ มา ลุย
นะครับ
นี่เลย ขอ อย่างนี้ก่อน อืม นะ มันก็จะมีอาจจะมีก้งมีก้างอะไรก็นั่นนิดหนึ่ง
จะดูดูกันไปนะคะ อืม
อือหือ
อร่อยอะ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย น้ำปลาร้าพี่หม่ำก็ โอเค ไม่เค็มด้วย
อ่า
อืมลืมบอกไปว่าวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าของ พี่หม่ำ
ได้แล้ว
ตอนนี้เราใช้ไปสี่ยี่ห้อแล้ว เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไล่ไป
ค่ะ ค่ะ
สามหรือสี่ยี่ห้อ จำไม่ได้
สาม
เดี๋ยวต้องไล่ดูคลิปเอา แล้วเดี๋ยว ผมจะมาทำคอนเทนต์ ผมจะเอายี่ห้อ เอ้ย น้ำปลาร้าแต่ละยี่ห้อมาวางเรียงกันเลย
อืม
อืม แล้วมาดูกันว่าอะไรจะเป็นยังไง อันนี้กรีนโอ๊ก กรีนโอ๊กนะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยกันหมดเลย
นี่เลย หมูกรอบ เดี๋ยวเอาหมูกรอบไว้ข้างบนอ่ะ ไหนขอ
ยังไม่เมี่ยง
ขอตัก คำใหญ่ๆเลย
อือหือ
จะเข้าปากได้ไหมเนี่ย ดูเลย ปรับก็ให้ เอาแค่นี้ก่อน เนี่ย โอ้ใหญ่จัด อือหือ
โอ้ยเสียงกรอบอ่ะ
อื้อหือกรอบมาก
เสียงกรอบขนาดนั้นเลย ลองมากเลย
ตรงไหนที่มันได้เวลามันอ่ะ มันก็จะกรอบเยอะหน่อย
อืม
อืม อืม ไง กรอบ กรอบเกี๊ยวเคี้ยวโปเต้ <laughs> อ่ะ อันนี้มะระขี้นก วันนี้โชคดีได้มะระขี้นกแบบ อ่อนๆอ่ะ
อืม
จวด อืม เยี่ยม ดีเลยล่ะ
ชอบนะ
อร่อย ทำกินบ่อยๆลดน้ำหนักได้ด้วยนะ เมนูเนี้ย แต่ว่าต้อง
ชอบไม่กินข้าว
หมูหมูต้องน้อยหน่อย
อืม
จริงๆนี่ไม่ไม่ต้องมีข้าวก็ได้นะเนี่ย อืม เอาแต่ลอง ตักข้าวเหนียวหน่อย ว่าเป็นไง นี่เลย
ยอด
ถั่วพูสดๆกรอบๆ
นี่ เยอะมากเลยนะ
อื้อหือ ดี ดีดีดี ดีทุกอย่างเลยอ่ะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย กินกินกับข้าวเหนียวเปล่าๆก็อร่อย
ใช่
กินกับผักเปล่าๆไม่ต้องมีหมูกรอบหมูสามชั้นอะไรก็อร่อย โอ้โห
ลองลอง ลอง
คืออะไร แก้มเหรอ
หอมแดงใช่
อ๋อหอมแดง โบกเข้าไป หอมแดง อืม
อร่อยนะ
โอ้ รสชาตินี้แบบ โอเคอ่ะ เขาบอกว่าถ้ากินแบบ คนเกาหลีต้องกินอย่างนี้ อืม นี่เลย คำใหญ่ๆ เต็มบวง
ตำบัว
<laughs> มีคนเอิญมาบวง เป็นจาน
อ๋อเผ็ดนะเนี่ย
อืม อืม
เป็นไงคะ
อันนี้ยอดผักกาดกิน อืม ดี
ใส่ผักแก้วไปด้วย อืมหอม อร่อยมาก
แล้วพี่แม็ก กินกับอะไรก็อร่อย เน่
ของเขาแล้วแหละ
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยต้องเข้าแล้วล่ะ
อืมสดมาก
เมื่อกี้เห็นก้าง <laughs> ไม่ใช่ มันคือ ไอ้กระเทียม อืมยังไม่กินกับกระเจี๊ยบเลย มีกระเจี๊ยบสดมาก ไปคัด ไปยืนคัดจนแม่ค้ามองว่า อืมหน้าตาเนี่ยไม่น่ามายืนคัดผัก อืม คือผมค่อนข้างแบบ ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าพิถีพิถันหรือเรื่องเยอะอะไรนะ แต่ว่าเรากินเองอ่ะ เรามีโอกาสเลือกเราก็เลือกเนาะ อืม อืม ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมครับ กรอบมาก ทุกคน
มาก
อืม ข้าวเหนียวไม่เดินแล้วตอนนี้
ใช่
จริง แทบอยากจะพับห่อข้าวเหนียวไว้ก่อนเลย อ่ะเผื่อเผื่อไว้เผื่อ เผื่อไว้ก่อนเผื่อ อืม ทำเองมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็โอเคนะ ใครมี
หน้าตามันอาจจะแปลกๆหน่อย
เออ หน้าตามันอาจจะไม่สวยอ่ะ
แต่อร่อยนะ
มันก็ประมาณนี้แหละ ใครมีหม้ออบลมร้อนก็ลองทำตามดูนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีหม้ออบลมร้อน ก็ อ่า ใช้ไมโครเวฟแต่ว่าต้องมีเหมือนซึงอ่ะ ซึงที่มีรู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 อ่ะ
อืม
ขนาดเล็กลงมานิดนึงวางเพื่อที่จะให้น้ำมันมันไหลหยดลงมาอย่าใส่ถ้วยหรือใส่จานนะเพราะว่ามันจะอมน้ำมัน อืม กรรมวิธีก็ตามในคลิปแหละเบื้องต้น อืมเดี๋ยวไว้มีเวลาต่อไปอาจจะทำรายการแจกสูตร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ตอนนี้พี่พลอยไม่คุยกับใครแล้ว
อันนี้ อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ผักกาดไอ้นี่นะ ที่ถามคนขายมา
อืมผักอะไรอ่ะ
ไอ้มันมันไม่ใช่ผักสลัดไอ้แบบ
หอมอย่าง
เออก็เลยลองซื้อซื้อมาดูแต่ก็แพงอันนี้แพง อยากรู้ไงขีดยี่สิบบาทเนี่ย
เหมือนกันเลยนะ
หืม
เหมือนกันเลย
แล้วเขาบอกมันไม่ขม ถ้าผักกาด ผักสลัดนั่นอ่ะมันจะขม แต่ก็จริงๆแต่อันนี้เดี๋ยวลองกินก่อน ว่ามันยังไง ดู ว้ายโบกเข้าไป ดูมาเลย งับ
เป็นไงถูกไหม
ดีมาก ไม่ขมเลย
อืม
ไม่มีรสขมเลย อืม
แสดงว่ามันต่างกันตรงนั้นแหละ
อืม
เพราะใบมันดู
ไม่มีติดขมปลายลิ้นเลย
ใบมันดูแก่มากเลยนะ
ใช่ เนี่ยก้านก็ไม่ขม
อืม
อืม จำชื่อไม่ได้เขาเขาก็เรียกผักสลัดแหละ แต่ว่าเขาบอกมันไม่ใช่ผักกาดหอมเขาว่างั้น
อืม อร่อยมาก
ขอกินบักใหญ่เลย ใส่เข้าไปเข้าปากได้ไหมเนี่ย อืม <laughs> โคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่มากเลยปะ
เข้าไงวะเนี่ย
ข้าง
อ่ะขวางนี่เหรอ ขวางเข้าไหม ขวางเข้าเข้าไอ้เข้าไงเนี่ย
ๆนี่เขาจะได้เป็นสองคำเพราะมันใหญ่จริงๆแต่ไม่ขมจริงนะ
อืม
อร่อย สดมาก ใครที่ไม่ชอบกินมะระขี้นกต้องไปหัดกินนะคะมันอร่อยจริงๆ อืม
อืม แจ๋วเลย
อร่อยมาก นี่เหมือนเราแข่งกินผักกันเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูถาดเขาจะหมดแล้วนะ
ก็ดี ดีแล้ว อืม หาเรื่องทำไปเรื่อยดูดิ <laughs> หรือจะเอาแบบ ร้านซูชิ
อะไรนะ มากาเสะอะไรเขาเรียกอะไรนะโอมากาเสะ
นะ โอมากาเสะ
ทำใหญ่ๆเหมือนกันนี่ อืมอืม
อืม
อืม
ล้นล้น ดี ถูกใจ ใช่เลย นี่เลยเอานี้เลย ปั๊บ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 ม้วนปั๊บเตะเข้าโกลเลย
อืม
อืม โอ้โห
เผ็ดมากไหมเนี่ย
ไม่เลย
เขาเผ็ดอยู่คนเดียวเลย
<laughs> น้ำพริกเดินอย่างเดินดีมากน้ำพริกกับผักหมูไม่เดินเลย ความสดของผัก โอ้เขาให้ ปาบเข้าไปน้ำพริกเพิ่มนิดหน่อย ให้มันแบบ ซีซาร์ดนิดนึง
มา
มา
ชน
ชนอีกแล้วชน
เย่ อืม
อืม สรุปข้าวเหนียวก็แทบไม่ได้กินเลย พับเลย
เอาไหม
มงน้ำมูกไหลหมดแล้ว
เผ็ดจริงอะไรจริง อืมสุดยอด เป็นการกินผักที่แบบเกือบกิโลเลยนะเราอะรู้เปล่า
อืมดี โอ้ขับถ่ายได้ดี อ่ะ ก็คิดว่า อี พี นี้ก็คงเอาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันนะครับสำหรับคลิปหน้าว่าเราจะทำเมนูอะไรกินเมนูอะไรเนาะ
ใช่
ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กด subscribe
ให้กับKhuKan channel ด้วยนะครับวันนี้กินกับเราKhuKan channel ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก